อันนี้ต้นตำลึงฝรั่งนะคะ นี่กำลังเป็นยอดทั้งนั้นเลย ขึ้นมาตรงนี้ ยอด แล้วมีเต่าทอง ยอดตำลึงอ่อนๆ ฝรั่งเขาไม่กินนะคะ มีบางคนบอกมีพิษสะสมห้ามกินเยอะ งั้นก็กินน้อยๆเนาะ เอาไปพอจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่ ยอดอ่อนๆ ฝนตกนะคะ เดือนนี้เมษาฝนตกดี ยอดก็ออกเยอะ แต่ว่าหลวงเขาตัดทิ้งหมดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ อุ้ย นี่ตรงนี้ กำลังขึ้น นี่ เก็บเอาแต่ยอด ฝรั่งงง ฝรั่งงงว่าคนไทยทำอะไร เอาแต่ยอด ก็ได้กำหนึ่งอยู่นะคะ มีอีกตรงนี้ อุ้ยแม่ขา อุ้ยโดนตะโดนตำแย ลืมดูนะคะ ก็เลยโดนตำแยไปแล้ว อุ้ยตำแยทั้งนั้นเลยตรงนี้ ตรงโน้นก็มียอดอ่อนๆ นี่ แม่ขาโดนตำแย ก็ได้ยอดตำลึงฝรั่งมาหนึ่งกำนะคะ มีคุณผู้ชมนะคะ ชมในคลิปเก่าของปีที่แล้วหรือปีก่อนไม่ไม่แน่ใจ คอมเมนต์นะคะ บอกว่าให้เก็บไปใส่แกงอ่อน แล้วก็ยอดเขาเหมือนยอดมะระนะคะ เหมือนยอดมะระสาวก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนไหมนะคะ นี่ ก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวดูข้างทางว่าจะมีอีกไหม แล้วค่อยเก็บเพิ่มนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เทน้ำมันออกแล้วนะคะ อันนี้ แล้วก็จะเอาใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ เนาะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกที่ตำเสร็จแล้วนะคะ สาวก็ปรุงใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา เกลือนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นซูกินี่ที่สาวจะลวกทานด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผัก ตำลึงฝรั่งที่สาวเก็บมาวันนี้นะคะ สาวก็จะเอามาลวก จิ้มน้ำพริกด้วยนะคะ และผักสดก็จะมีผักชีลาวนะคะเนาะ ทานด้วยนิดหน่อยนะคะ หอมดี ผักชีลาว ตำลึงฝรั่งลวก แล้วก็ บวบฝรั่งลวกนะคะ หรือซูกินี่ลวกนะคะ หรือต้มเนาะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็คือ ตำลึงฝรั่งที่สาวเก็บมานะคะ ก็ใส่ไปลวก ถ้าเข้าใกล้ไฟมันจะปรับเป็นสีเหลืองๆนะคะ สาวก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะคะ จากมือถือเนาะ สาวก็จะลวกสุกหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นการฆ่าเชื้อโรค เก็บมา จากพื้นนะคะ เนาะ เผื่อมีไข่พยงพยาธิแล้วก็ ไข่แมลงอย่างอื่นนะคะ ก็ลวกให้เขาสุกหน่อยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จดีกว่านะคะ กับข้าวเย็นวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำพริก ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ แล้วก็ ผักตำลึงลวก แล้วก็ซูกินี่ลวกนะคะ หรือต้มเนาะ แล้วก็ ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวนานๆ เจอสวยๆ ก็จะซื้อมาทานด้วยกันกับน้ำพริกนะคะ หอมๆ อร่อย แซ่บหลายจ้า ก็จะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ